การอ่าน นารีกำลังอ่านอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ เรากำลังอ่านเรื่องสั้นอยู่นะจ๊ะ อ่านแล้วได้แนวคิดอะไรบ้างไหมจ๊ะ เอ๊ะ อ่านแล้วต้องได้แนวคิดด้วยเหรอ เรานึกว่าอ่านเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะ แล้วการอ่านให้ได้แนวคิดจากเรื่องที่อ่านเนี่ย เป็นยังไงเหรอ เธอช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยสิ ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะ การอ่าน การอ่านเป็นทักษะพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ภาษาทุกภาษา ทั้งในการเรียนระดับพื้นฐานและระดับสูง ทักษะการอ่านจำเป็นต่อการศึกษาหาความรู้และพัฒนาชีวิต ซึ่งนอกจากจะให้ความรู้แล้ว ยังให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่งเสริมให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ได้คุณค่า แนวคิด ข้อคิด คติธรรมในการดำเนินชีวิต การอ่านจึงเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษา และเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ต่างๆจุดมุ่งหมายของการอ่าน การอ่านหนังสือทุกครั้ง จะต้องตั้งจุดมุ่งหมายไว้ก่อนเสมอ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่ต้องการ การอ่านสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจุดมุ่งหมายดังนี้ หนึ่ง อ่านเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็น สอง อ่านเพื่อรับทราบข่าวสารข้อเท็จจริง สาม อ่านเพื่อศึกษาค้นคว้า และ สี่ อ่านเพื่อความเพลิดเพลินหลักการเลือกอ่านหนังสือ การตั้งจุดมุ่งหมายการอ่าน นอกจากจะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่ต้องการแล้ว ยังเป็นแนวทางในการเลือกอ่านหนังสือได้อย่างเหมาะสมอีกด้วย หนังสือที่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นควรอ่าน แบ่งออกเป็นประเภทดังนี้ หนึ่ง การอ่านหนังสือประเภทข่าวสาร ได้แก่ หนังสือพิมพ์รายวัน ประโยชน์ที่ได้รับ คือรอบรู้และทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ เช่น ข่าวสารบ้านเมือง ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวสังคม ข่าวอาชญากรรม ข่าวกีฬา ข่าวบันเทิง เป็นต้น วิธีอ่านเป็นประจำจนติดเป็นนิสัย ควรเปรียบเทียบข่าวฉบับอื่น เพื่อพิจารณาความน่าเชื่อถือด้วย สอง การอ่านวารสาร มักจะออกเป็นคราวๆไป ออกรายเดือน ทุกสามเดือน หรือรายสะดวกก็ได้ ประโยชน์ที่ได้รับทำให้ผู้อ่านทราบเรื่องราวทางด้านวิชาการต่างๆ วิธีอ่านต้องอ่านเป็นประจำเพื่อรอบรู้ สาม การอ่านอนุสารหรือจุลสาร เป็นหนังสือที่มีความยาว สองถึงสาม หน้าเท่านั้น ประโยชน์เพื่อให้ทราบเรื่องราวต่างๆ มีความรู้และทันเหตุการณ์ วิธีอ่านควรอ่านประจำเพื่อข่าวสารสถาบัน ความรู้และอาชีพต่างๆ สี่ การอ่านนิตยสารเพื่อความเพลิดเพลิน หนังสือนิตยสาร มักออกเป็นรายสัปดาห์ รายปัก หรือรายเดือน เนื้อหาเน้นบันเทิง และมีสารคดีวิชาการ หรือสารคดีท่องเที่ยว บทความต่างๆ ประโยชน์ที่ได้รับคือได้คลายเครียด รวมทั้งได้ความรู้ต่างๆด้วย วิธีอ่าน อ่านตามลำดับเรื่อง สำรวจเนื้อหาสาระ แนวคิดสำคัญของเรื่อง ห้า หนังสือฉบับกระเป๋า พิมพ์เป็นเล่ม มีจำนวนหน้าไม่มากนัก เนื้อหาแนวคิด ทั้งบันเทิง และตำราวิชาการ หรือสารคดี เรื่องสั้นต่างๆ ประโยชน์ เพื่อผู้อ่านเป็นคนทันสมัย ได้รับความรู้รอบตัว และความเพลิดเพลินด้วย วิธีอ่าน ควรอ่านเป็นประจำ ระมัดระวังการเลือกซื้อเล่มที่มีคุณค่า แนวคิดที่เป็นประโยชน์ หก หนังสือตำราเรียน เป็นเนื้อหาวิชาการ ได้แก่ หนังสือเรียนวิชาต่างๆ ประโยชน์ มุ่งให้ความรู้เป็นสำคัญ วิธีอ่าน ต้องอ่านอย่างศึกษา อ่านสองเที่ยว พิจารณาสาระสำคัญ แนวคิด และบันทึกการอ่านด้วย เจ็ด การอ่านหนังสือในชั้นเรียน ครูอาจกำหนดให้อ่านเล่มใดเล่มหนึ่ง ในการเรียนการสอน วิธีอ่าน ผู้อ่านต้องอ่านอย่างละเอียดถี่ถ้วน ขณะอ่านต้องตั้งคำถามไปด้วย เพื่อทดสอบตนเอง เมื่ออ่านหนังสือจบแล้ว ควรบันทึกย่อไว้ด้วย ควรทำความเข้าใจทุกตอน แปด การอ่านหนังสือนอกชั้นเรียน ผู้อ่านต้องศึกษาด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่ ผู้เรียนต้องอ่านให้เข้าใจ วิธีอ่าน ควรอ่านเรื่องราวอย่างน้อยหนึ่งเที่ยว อ่านแล้วพิจารณาเน้นที่สำคัญ บันทึกย่อไว้ เก้า การอ่านหนังสือคู่มือ เป็นหนังสือที่เรียบเรียงเนื้อหาสาระวิชาการบางแขนงที่นำมาจากตำราโดยตรง โดยนำมาเขียนใหม่ให้เข้าใจง่าย หรือออกมารูปแบบสรุปเรื่องเดิมทั้งหมด หรือรูปแบบคำถามตามประเด็นต่างๆ ผู้เขียนให้แนวตอบไว้ วิธีอ่าน อ่านเทียบเคียงกับเล่มอื่น พิจารณาเนื้อหา ภาษาถูกต้อง ใช้อ่านพอเป็นแนวทาง ควรกลับไปอ่านเล่มฉบับเดิมอีกครั้ง ตัวอย่างประเพณีลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี กระทำสืบต่อกันมา ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีของไทย ในวันนั้นมีการประดิษฐ์กระทงเป็นรูปต่างๆมากมาย เช่น ดอกบัวบาน จีบพลับพลึง เป็นต้น หรืออาจจะใช้หยวกกล้วย กระดาษสี มาทำกระทง เป็นต้น ในกระทงที่ประดิษฐ์เรียบร้อยแล้ว ก็เสียบดอกไม้และธูปเทียน เพื่อนำไปขอขมาลาโทษ ต่อพระแม่คงคา ที่ได้ใช้นำมาบริโภค และอุปโภคในสิ่งต่างๆ ที่สมควรและไม่สมควร อันเป็นที่เชื่อกันมาแต่โบราณกาล ประเพณีลอยกระทงในสมัยก่อนนั้น มีการร้องเพลงเรือ เพื่อความสนุกสนานรื่นเริง โดยพอเสร็จจากลอยกระทงแล้ว ก็ลงเรือทั้งชายหญิง ไปร้องเพลงเรือโต้กัน เป็นบทสักวา หรือกลอนสด หากฝ่ายไหนโต้ไม่ได้ ก็ถือว่าฝ่ายนั้นแพ้ ส่วนใหญ่ เรือแต่ละลำจะมีคนแต่งกายสวยงาม และเหมือนกันด้วย เช่น เรือลำนั้นมีผู้หญิงแต่งชุดสีแดง ก็ต้องแต่งสีแดงกันทั้งหมดทุกคนในลำ เป็นต้น ในปัจจุบันนี้ แทบจะไม่เห็นการเล่นเพลงเรือ เพราะไม่มีผู้นิยมเล่นกัน แต่เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน ยังหาได้บ้างในชนบทบางแห่ง เช่น ตำบลศรีกุก อำเภอบางประหัน หรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นต้น ก็คงเหลือแต่ประเพณีลอยกระทงแต่อย่างเดียว ส่วนการร้องเพลงเรือคงไม่มีแล้ว เมื่อนักเรียนอ่านเรื่องประเพณีลอยกระทงจบแล้ว ให้ตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง เรื่องอะไร ประเพณีลอยกระทง สอง ใครเขียน นายนิรนามสงวนชื่อ สาม ประเพณีนี้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อครั้งสุโขทัยเป็นราชธานี สี่ เพื่อประสงค์อะไร ขอขมาต่อแม่คงคา ห้า ทำกันอย่างไร ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปต่างๆ เสียบดอกไม้ จุดธูปเทียนในกระทง เมื่อเสร็จจากลอยกระทงแล้ว ก็จะมีการเล่นเพลงเรือต่อ หก ปัจจุบันยังมีประเพณีหรือไม่ ยังมีเหลืออยู่ แต่เฉพาะประเพณีลอยกระทง ส่วนการเล่นเพลงเรือ ซึ่งเป็นการเล่นต่อเนื่องจากประเพณีลอยกระทงนั้น ได้สูญหายไป เจ็ด แนวคิด ประเพณีไทยควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติ
จุดมุ่งหมายการอ่าน การอ่านหนังสือจะช่วยสร้างความรู้ความคิด ช่วยกำหนดแนวทางการปฏิบัติตน และการดำเนินชีวิตที่ดี ช่วยตรวจสอบความรู้ และสร้างวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิต ทั้งหมดนี้คือคุณค่าแนวคิดที่ได้จากการอ่าน การอ่านเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่กำลังศึกษาเล่าเรียน เพราะปัจจุบันเป็นยุคของข่าวสาร ซึ่งข้อมูลความรู้ในทุกๆด้านได้เผยแพร่ในรูปแบบของหนังสือและสิ่งพิมพ์ต่างๆ ผู้อ่านหนังสือมากจะได้รับคุณค่าทางปัญญา เกิดความรู้ ความรอบรู้ ทำให้เป็นคนอย่างสมบูรณ์ มีความก้าวหน้าและทันสมัยอยู่เสมอ ดังที่เปื้องนนครกล่าวไว้ว่า หนังสือเป็นที่รวมแห่งความรู้ ความเพลิดเพลิน เป็นขุมทรัพย์ที่ไม่มีผู้ใดห่วงห้าม นับว่าเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐ ซึ่งเราจะขุดมาเป็นประโยชน์ได้ โดยเสียแรงและค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด การอ่านหนังสือก่อให้เกิดคุณค่าหลายประการดังนี้ หนึ่ง การอ่านหนังสือช่วยสร้างความรู้ความคิด ธรรมชาติของมนุษย์อยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ ซึ่งต้องใฝ่หาความรู้ ซึ่งการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ให้ความรู้มากมาย หลากหลาย จะทำให้เป็นคนที่มีเหตุผลและรู้จักคิด ได้ตัวอย่างแนวคิดหลายรูปแบบ และสามารถนำมาประยุกต์เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ของตนได้ สอง การอ่านช่วยกำหนดแนวทางการปฏิบัติตนและการดำเนินชีวิต การอ่านเป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิตที่ดี เช่น ชีวประวัติ บุคคลสำคัญ เทศนาโวหารที่มีข้อคิดและคติธรรม นวนิยายหรือบันเทิงคดีอื่นๆ นำมาพิจารณาเป็นแนวทางปฏิบัติในแบบอย่างที่ดีมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิต สาม การอ่านช่วยตรวจสอบความรู้ การอ่านถือเป็นการทบทวนและช่วยตรวจสอบความรู้ สิ่งที่เคยรู้มาว่าถูกต้องหรือไม่ วิเคราะห์เนื้อหาตามประสบการณ์ และความรู้ที่เชื่อมาควรเชื่อถือ ทำให้เกิดความมั่นใจและกล้ายืนยันความรู้ที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้ว สี่ การอ่านช่วยสร้างวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิต เพราะการอ่านนั้น ผู้เขียนมักเขียนจากประสบการณ์ที่ดีเด่นและสูง นำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวต่างๆ ทำให้ผู้อ่านพลอยได้รับประสบการณ์ไปด้วย ทำให้ผู้อ่านได้เลือกสิ่งที่เหมาะสมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตน จุดมุ่งหมายของการอ่าน หนึ่ง เพื่อพัฒนาตนเองด้านความรู้ เพิ่มพูนสติปัญญา อาจจะเป็นความรู้รอบตัว หรือความรู้เฉพาะเรื่อง สอง เพื่อพัฒนาตนเองด้านอารมณ์ หมายถึง การอ่านเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความรู้สึก จากความหยาบกระด้างให้ประณีตขึ้น ให้สามารถควบคุมอารมณ์รุนแรงได้ เป็นการอ่านเพื่อผ่อนคลายความเครียด ส่วนใหญ่เป็นหนังสือเพื่อความเพลิดเพลิน สาม เพื่อพัฒนาตนเองด้านคุณธรรม คุณธรรมเป็นสิ่งที่คอยควบคุมกำกับจิตใจมนุษย์ให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งดีงาม คุณธรรมประกอบด้วยความรู้ ความคิด และอารมณ์ช่วยขัดเกลาจิตใจให้ประณีตขึ้น การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจจุดมุ่งหมายของผู้เขียน ผู้อ่านจะต้องจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ หากไม่สามารถจับใจความสำคัญได้ ก็จะทำให้รับรู้เรื่องราวต่างๆผิดพลาดได้ การอ่านจับใจความสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง เข้าใจลักษณะที่เป็นใจความสำคัญและใจความย่อย ใจความสำคัญคือส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้อ่านรับสารได้ตรงตามจุดประสงค์ของผู้เขียน ใจความย่อยหรือพระความคือส่วนที่ขยายใจความสำคัญทำให้เด่นขึ้น ชัดเจนขึ้น สอง รู้จักประเภทของเนื้อหาสาระที่อ่าน การรู้ใจความสำคัญและใจความย่อยนั้น ยังไม่พอที่จะทำให้ตอบสนองต่อจุดมุ่งหมายของผู้แต่ง จึงต้องควรรู้ประเภทของสาร ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สารประเภทข้อเท็จจริง สอง สารประเภทข้อคิดเห็น สาม สารประเภทแสดงอารมณ์และความรู้สึก สาม ตีความในเรื่องให้ตรงกับเจตนาหรือจุดมุ่งหมายของผู้เขียน ให้ความรู้ แสดงความคิด ให้คล้อยตาม ปลุกใจ หรือเจตนายั่วยุให้แตกแยก ชวนให้หลงเชื่อ ผู้อ่านจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ สี่ การสรุปความสำคัญให้ตรงกับประเภทและจุดมุ่งหมายของผู้เขียน ตัวอย่าง ความชั่วย่อมเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ความทุกข์ย่อมมีได้เพราะเราเช่นกัน การจะระงับดับกรรมชั่ว หรือชำระตนให้บริสุทธิ์ ต้องเริ่มด้วยตัวเรา ในการทำความดีหรือละเว้นความชั่ว ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เราเท่านั้นที่จะต้องเดินด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าเป็นแต่ทรงชี้ทางเท่านั้น กรรมของพอคาลุส สมณเณร สมภาร พรหมทา ผู้แปล ใจความสำคัญคือ การทำความดีต้องทำด้วยตนเอง จุดมุ่งหมายของผู้แต่งคือ ชี้แนะให้เห็นความจริงว่า ความดี ความชั่ว ย่อมเกิดจากการกระทำของตัวเอง แนวคิดคือ ทำความดี ความชั่วอยู่ที่ตัวของเรา การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพ การอ่านประเมินค่าและแนวคิด เป็นทักษะขั้นสูงที่มุ่งประสิทธิผลอย่างเต็มรูป เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงในชีวิต ซึ่งต้องฝึกให้เกิดทักษะเหล่านั้นอย่างชำนาญ เพื่อเป็นพื้นฐานของการเรียนและประกอบอาชีพ การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพ คือการอ่านบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งผู้อ่านสามารถฝึกทักษะให้เกิดขึ้นได้ตามพื้นฐานความรู้และประสบการณ์การอ่าน จะทำให้ได้รับประโยชน์ในการอ่านหนังสืออย่างคุ้มค่า ต้องอาศัยกระบวนการอ่านดังนี้ หนึ่ง การตั้งจุดมุ่งหมายการอ่าน สอง การอ่านเพื่อความเข้าใจ สาม การอ่านเพื่อจับประเด็นที่สำคัญ สี่ การอ่านเพื่อวิเคราะห์แยกแยะ ห้า การอ่านเพื่อประเมินค่า หก การอ่านเพื่อวินิจฉัยตัดสินแนวคิด เจ็ด การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การอ่านนอกจากอาศัยกระบวนการที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้ว การอ่านเพื่อประเมินค่า แนวคิดจากการอ่านเรื่องต่างๆ ยังมีขั้นตอนส่วนย่อยดังนี้ หนึ่ง อ่านแล้วแยกแยะให้ได้ว่าสารใดเป็นสารประเภทความรู้ โน้มน้าวใจ หรือจรรโลงใจ สอง สารที่เป็นประเภทให้ความรู้ หรือโน้มน้าวจูงใจ สารใดเป็นประเภทข้อเท็จจริง สารใดเป็นประเภทแสดงความคิดเห็น สาม จับประเด็นสำคัญ ควรนำไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นว่าตรงกันหรือแตกต่างกันเพียงใด ใครจับประเด็นได้ลึกซึ้งและชัดเจนกว่ากัน สี่ ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์เจตนาของผู้ส่งสาร จะต้องทำด้วยความมีเหตุผล เพื่อลงความเห็นว่าสารนั้นเชื่อถือได้เพียงใด ห้า จดใจความสำคัญของสารไว้ เพื่อเป็นแนวทางการประเมินค่าแนวคิดต่อไป หก ทำการประเมินค่าของสารว่าให้ประโยชน์ ให้แนวคิด ข้อคิด สร้างสรรค์เพียงใด สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เพียงใด การอ่านเพื่อประเมินค่าแนวคิดเป็นการอ่านที่ผู้อ่านต้องอาศัยความรู้ทางภาษา ประสบการณ์ ตลอดจนใช้วิจารณญาณในการอ่าน โดยมีหลักการอ่านคือ ต้องอ่านอย่างมีความคิดไตร่ตรองและกลั่นกรองเรื่องที่อ่านว่า มีเหตุผลหรือไม่ การอ่านประเภทนี้ ผู้อ่านต้องมีความรู้ในเรื่องที่อ่าน ควรทำใจให้เป็นกลางโดยใช้ความรู้และเหตุผลในการประเมินค่า แนวคิด ข้อคิด เรื่องที่อ่าน โดยแยกแยะเพื่อที่จะประเมินค่าในหัวข้อต่อไปนี้ ส่วนไหนผิด ส่วนไหนถูก เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ มีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล มีข้อดีหรือมีข้อด้อยอย่างไร และมีคุณค่าแนวคิดหรือไม่ทางใด ตัวอย่าง ข่าวเยาวชนมีเรื่องยิงแทงกันตาย มีปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยครั้ง เราผู้ใหญ่อ่านแล้วสะท้อนใจ ที่พวกเขาทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง ตามวัยที่กำลังห้าวและคะนอง อันที่จริงเยาวชนเหล่านี้ก็คือ กำลังสำคัญของชาติในอนาคต แต่เมื่อทำอะไรที่เป็นการตัดอนาคตตัวเองเช่นนี้ ก็เหมือนตาลยอดด้วนที่ยากจะเติบโต กลายเป็นจุดบอดของชีวิตคน และเป็นมลพิษของสังคม คนที่ต้องน้ำตาตกในก็คือพ่อแม่ ที่หวังจะเห็นความเจริญงดงามในชีวิตลูก หวังจะได้เป็นเกียรติเป็นศรีของวงตระกูล และเป็นที่พึ่งพิงในยามเป็นไม้ใกล้ฝั่ง แต่ความหวังทั้งหลายก็จะละลายหายไป เหลือเพียงความชอกช้ำในอกที่ลูกไม่มีวันเข้าใจ สรุปแนวคิดคือ หนึ่ง การทำสิ่งใดควรคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบ สอง เยาวชนเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต สาม ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่ ตัวอย่าง นิทานเรื่องไก่โต้งตาฟาง ไก่โต้งรู้สึกตัวตื่น ค่อยๆเบิกตาขึ้นข้างหนึ่งด้วยอาการงัวเงีย เขามองเห็นดวงกลมสีทองอร่ามส่องแสง สว่างไสวอยู่บนฟ้า ไก่โต้งสะดุ้ง หายง่วงทันที อ้อ ต้องเป็นพระอาทิตย์แน่ๆ เขามั่นใจ โผล่จากกิ่งไม้ไปยืนเกาะอยู่ที่ประตูรั้ว หน้าที่ของไก่โต้งคือต้องเป็นนาฬิกาปลุกคอยบอกเวลาให้คนและสัตว์รู้ว่าวันใหม่จะเริ่มขึ้นแล้ว เอกอีเอเอกเช้าแล้วจ้าเช้าแล้ว ไก่โต้งโก่งคอขันเสียงเจ้ยแจ้วดังก้องไปทั่วทุ่งนา ฝูงไก่เดินออกไปที่ลาน เอ๊ทำไมวันนี้มืดจริงนะเสียงแม่ไก่บน แม่วัวเดินอืดอาดไปที่ประตูคอก สายป่านนี้แล้วชาวนายังไม่ขนฟางมาให้เรากินอีก อืมเช้าแล้วเหรอ หมาพึมพำมีนกตัวใหญ่บินมาเกาะเฉียงหัวไก่โต้ง เจ้าเป็นใครไก่โต้งร้องถาม นกฮูกไงล่ะ นกฮูกใหญ่บอก แล้วพวกเจ้าทั้งหลายตื่นขึ้นมาทำไมกลางดึกไม่รู้จักหลับนอน นกฮูกสงสัย ก็ไก่โต้งนะสิปลุกพวกเราบอกว่าเช้าแล้วเสียงสัตว์ต่างๆตอบกันละเบงเซ็งแซ่ เห็นหรือเปล่าพระอาทิตย์อยู่บนฟ้าไก่โต้งโก่งคอเถียงนกฮูกหัวเราะรั่น นั่นมันพระจันทร์ต่างหาก นกฮูกอธิบายให้ฟัง สัตว์ทุกตัวจึงกลับไปนอนต่อ ไก่โต้งรู้สึกอายมากที่ตาฟางเห็นพระจันทร์เป็นพระอาทิตย์นับตั้งแต่นั้นมา ไก่โต้งจะลืมตาทั้งสองข้างมองดูท้องฟ้าพิจารณาให้แน่ใจว่าเป็นพระอาทิตย์จริงๆ ก่อนที่จะขันปลุกใครต่อใครให้ตื่นจากหลับ แนวคิดคือคิดพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบก่อนจะทำตัวอย่าง มีสองขามายืนพื้นผืนภพมีตาคบคู่สมองมาสองหนมีสองมือถือพิทักษ์รักฆ่าคน มีกมลมาเพื่อเชื่อตนเอง แนวคิดคือให้เชื่อมั่นในตนเอง